พร้อมมาก พร้อมเป็นหัวแถวมาก จะเป็นมหัศจรรย์มาก เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอด
ยืด oversize ก็มีนะเหนือด้วยค่ะ ซื้อมาขายไป ไอก็มีนะคะ ใส่ ก็อกที่แบบว่าไม่
อ๋อไม่
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น อะแบบไหน
เน็กไทเส้นละ10 บาท
คะ ว่าซาชง
เด็กมหาลัย เน็กไทก็มีนะครับเส้นละ10 บาทเลย
ไป15 บาทอะ ไม่เอาอะไรแล้วอะชีวิต กระเป๋านะคะอันละ15 บาทเลยค่ะขายขายหนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะ
iPhone 13 3เครื่อง
ใจเย็น บอกก็ไม่หายแล้วเนี่ย ได้ขาย
ไม่แนวเอาของแดงมากกูขายหมดตอนเนี้ย
15 บาทนะคะกระเป๋า15 บาท
ในไทย10 บาทค่ะ1แถม10ไปเลย
ถ้ามาช้ากว่านี้จะลดลงไปเหลือ10 บาทแล้วนะคะ
เส้นเดียวก็เลือกยากเลย
11มึงต้องบอกอีก11
เออ
เอาอะไรคะ
กำไรไม่ต้องแล้วมั้ง
เอามาสิกูให้เอาไปเถอะ
ใจเย็นอีควาย
ลาวผ้า50ค่ะ
เส้นละ10 บาทนะครับ สติกเกอร์ก็มีนะดวงละ2 บาท
น้ำหอมหนูเพิ่งซื้อ
จังหวะนี้ห้ามวาง
ทำมา
จังหวะนี้ห้ามวางกล้อง
กูไม่เคยเห็น
อ้าวสวยมาก สวย
สวยมากอะไร
50ให้50ขาย20ไม่ขายขาย10 บาทค่ะขาย10 บาท
หมดเลยแล้ว
รักที่ยามะแผ่นละ10 บาท1แถม10เลือกให้ได้นะ
อันนี้ปกติ1,000 กว่าบาทค่ะ
วันนี้ขายเลย
ขายเท่าไหร่คะ
1,000 กว่าบาทเหมือนเดิม
ให้เลย10 บาทให้เลย5 บาทค่ะ5 บาท
ใจเย็น
ใจเย็นนะคะ
ขายพัดลมค่ะ
ไม่ใช่นี่ของกู
เสื้อลูกเกอร์จ้ะเสื้อลูกเกอร์30 บาท30 บาท มาเร็วกว่านี้ก็ลดมาช้ากว่านี้ก็ลดจ้า
เอามือนะ
สปอนเซอร์รถเข้าได้เลยนะคะ